มาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็เป็นเมนูง่ายๆเลย นี่นะคะ แกงฟักทองใส่ไก่นะคะ วันนี้ ฟักทองวันนี้นะคะ มันมากๆเลยขอบอก เนื้อเหนียวๆวันนี้แกงใส่กะทินะคะ ก็จะมีพริกแกงเผ็ด ฟักทองหั่นไว้แล้ว ใบกะเพรา แล้วก็ไก่ นี่จ้า เราก็ตั้งกระทะใส่กะทิ แล้วก็ใส่เครื่องแกงเผ็ดลงไปนะคะ เราก็เคี่ยวเครื่องแกงเผ็ดนี้ให้หอมก่อนนะคะ เคี่ยวกับกะทิ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยจ้า เมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูที่สมพรทำบ่อยมากๆเลยนะคะ ทั้งผัดทั้งแกง ฟักทองลูกนี้นะคะ เพื่อนข้างบ้านให้มา ลูกก็ไม่ค่อยสวยแต่ความมัน มันมากๆเลยนะคะ ฟักทองลูกนี้ มันเหนียวก็ใช้เวลาในการแกง การผัดนะคะ ผัดนานมากๆเลยกว่าจะนิ่ม นี่นะคะ เครื่องแกงหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่ไก่ลงไปเลย นี่นะคะ วันนี้แกงกะทิ กะทิแบบขวดนะคะ วันนี้ ไม่ได้ใส่หมดขวดนะคะ มันเหลือจากงวดที่แล้วที่สมพรแกงไป ก็เหลือประมาณครึ่งขวด แกงวันนี้นะคะ ก็จะแกงชามเดียวนะคะนี่นะคะ ไก่เริ่มสุกแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้า ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ผัดไก่ให้สุกก่อนนะคะ จะได้ไม่คาว เครื่องแกงหอมมากเลย ไก่สุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ฟักทองลงไปนะคะอร่อยอร่อยจ้า นี่นะคะ ฟักทองหั่นแบบนี้ก็ได้นะคะ หั่นเหมือนผัดเลยจ้า เราก็คนให้เข้ากันนะคะ เราก็จะเติมกะทิที่เหลือลงไปนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่นะคะ กะทิไม่พอเราก็เติมน้ำได้นะคะ คือเคี่ยวจนกว่าฟักทองจะนิ่มนะคะ ฟักทองอันนี้มันมากๆ แล้วก็เนื้อแข็ง เราต้องเติมน้ำเข้าไปนะคะ นี่จ้า เดือดแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย แกงฟักทองกะทิไก่นะคะ ชิมรสเลยค่ะ เราก็ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ นี่นะคะ ความเผ็ดความเค็มได้แล้วนะคะ เราจะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ การปรุงรสก็ปรุงแบบที่เราชอบนะคะ กลิ่นหอมน่ากินมากๆเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะวันนี้ นี่นะคะเราก็เคี่ยวไปจนกว่าเนื้อฟักทองจะนิ่มนะคะ ได้ชามหนึ่งค่ะวันนี้กินกับข้าวสวย ร้อนๆอร่อยมากเลย ฟักทองก็มีประโยชน์หลายอย่างเลยจ้า ทั้งผัดทั้งทำขนมก็ได้ ได้หลายเมนูเลยนะคะ นี่นะคะ ลองดูที่นิ่มอย่าง นี่นะคะ นิ่มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ หรือใครชอบนิ่มกว่านี้เราก็ ตั้งกระทะให้นานกว่านี้นะคะ สมพรก็พอแค่นี้นะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้า ใบกะเพรานี่ก็เก็บจากต้นนะคะ นี่จ้า เสร็จแล้ว แกงฟักทอง ใครชอบเมนูนี้บ้างเอ่ย อร่อยอร่อยนะคะ แกงใส่หมูก็ได้ วันนี้มีไก่นะคะ ก็ใส่ไก่ ไปตักใส่ชามกันเลย นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ แกงฟักทองไก่ใส่กะทิ ชามหนึ่งนะคะ วันนี้น่ากินมากๆเลย นี่นะคะ เมนูน่ากินวันนี้ ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมีเมนูอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีจ้า